มันลามไปถึงลูกถึงหลานน่ะ กลัวจะไม่อิ่มน้ำน้อยแค่นี้กลัวจะไม่อิ่มใส่เยอะเข้าไปอีกมันอร่อยไหมน่ะเยอะเกินไปน่ะแล้วก็กินไม่หมด
โอเค ไม่ต้องพอแล้ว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  ไปเราได้ไข่แล้ว ไปกันเลย
เผ็ดพริกก็พอแล้วไงใส่พริกไทยเข้าไปอีก โอ้โหชีวิต มันล้ำเนี่ย นะความอร่อยเกินพอดีไป
ปิดประตูได้ไหมไม่ได้ ตามมาไหมว้ายไม่ตามมา
พูดได้ทีกูก็พูดมาเลย
ต้องล่อมันไปที่รถไฟเรา ตามมาไหม ตามมา
น้ำปลาร้ากรอกปาก
เรียบร้อยได้ไข่แล้วเว้ย
อร่อยแกงเนื้อวัวดิ
ภารกิจต่อไปของเรานะครับผม
อร่อย อร่อยแกงเนื้อวัว
ตรงนี้กันนะครับ
ไม่อยากโชว์ฝีมือนะ
ซ่อนอะไรสักอย่างไว้นะครับต้องถอยหลังไป
ไม่อยากโชว์ฝีมือกินปลาร้ายังติดมืออยู่เลย ปลาร้าเลยมันสุดยอดแล้วเนื้อปลาร้าเนี่ย กินแม่โอ้โห
ไปกันต่อ
ไม้ติดมือหมด
กับการใช้รถไฟ เรียบร้อยครับเรา
ได้
จอดตรงนี้เนาะมีอะไรสักอย่างตรงนี้
แดกอ่อน
ที่เขาบอกว่าจะผ่านแล้ว
ดูดิกินปลาร้ายังติดมืออยู่เลย
เหมือนจะอยู่เมืองอะไรสักอย่าง
กะเพราที่จะรวนไอ้ มันไม่ใส่พริกไทยใส่น้ำปลาแค่นั้นเอง รส น้ำปลา
Yes มาถึงแล้ว
พริกไทยรวนจนมันแตก้
เย
พอ
ดีใจด้วย ไปแล้ว
ให้อะไรมัน
ไม่พอที่สุด ตอนนี้30,000แล้ว
ที่พูดถึงชอบ
นี
ชอบมันวัว่สุดยอดเลยเว้ย
อย่าให้มันโดนหนามแม้แต่นิดเดียว
มันวัวนี่มันหอม
เราก็ควรจะดีนะฉันรักษา ของไม่ได้ ฉันยังทำงานได้นะ
เป็นลูกค้าประจำอะ
ไฟมอดแล้ว
หายไปนานปุ๊บโผล่มา
เดาว่า
ไม่นะ
สัตว์ประหลาด
เย้
อาวุธที่
ไม่